เรื่องใหญ่แล้วครับคุณผู้ฟัง สัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงดังขึ้นที่หน้าบ้านเราแล้ว ล่าสุดมีรายงานยืนยันชัดเจนว่า จีนไม่ได้แค่มาลงทุนในลาวธรรมดา แต่กำลังติดตั้งอาวุธทางเศรษฐกิจชิ้นใหม่ ที่อาจเปลี่ยนเกมพลังงานในอาเซียนไปตลอดกาล ไม่ใช่รถถัง ไม่ใช่ขีปนาวุธ แต่มันคือซุปเปอร์ไฮเวย์ไฟฟ้าที่เชื่อมลาวเข้ากับจีนโดยตรง งานนี้ทำเอาไทยเรานั่งไม่ติด เพราะจากเดิมที่เราเคยเป็นลูกค้า VIP ซื้อไฟจากลาวได้สบายๆ ตอนนี้เราอาจจะต้องไปต่อแถวแย่งซื้อไฟแข่งกับมหาอำนาจอย่างจีน ซ้ำร้ายเสี่ยงเจอค่าไฟแพงหูฉี่ หรือเลวร้ายสุดคือไฟขาดแคลน ท่ามกลางอากาศร้อนจัด งานนี้เกมพลิก ลาวกำลังจะกลายเป็นผู้คุมเกมตัวจริง และไทยเรากำลังจะตกที่นั่งลำบาก รายละเอียดเป็นยังไง ลาวจะผงาดขึ้นมาโหดแค่ไหน และไทยต้องปรับตัวยังไงให้รอด เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องยุทธศาสตร์พลังงานโลกที่กำลังเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ ที่หลังบ้านเรานี่เองครับ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในปี 2026 โลกกำลังหมุนเร็วมาก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกำลังปั่นป่วนการค้าโลกด้วยนโยบาย America First แต่ในขณะที่ฝั่งตะวันตกกำลังวุ่นวาย หันกลับมามองที่เอเชียบ้านเราครับ ท่ามกลางภูเขาสูงเสียดฟ้าและป่าทึบทางภาคเหนือของสปปลาว เพื่อนบ้านที่น่ารักของเรา เชื่อไหมครับว่าในพื้นที่ที่ดูเงียบสงบนั้น มีอสูรกายทางวิศวกรรมกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ แต่รวดเร็วชนิดที่ว่ากระพริบตาแล้วเสร็จเลย ภายในเวลาไม่ถึง 1 ปี โครงการนี้คืบหน้าไปกว่า 80%ทั้งๆที่ต้องเจอกับภูเขาชัน และฤดูมรสุมที่โหดร้าย สิ่งที่เขากำลังสร้างไม่ใช่ถนนคอนกรีตให้รถวิ่งนะครับ แต่มันคือซูเปอร์ไฮเวย์สำหรับอิเล็กตรอน หรือสายส่งไฟฟ้าแรงสูง ที่กำลังจะเชื่อมลาวเข้ากับมณฑลหยุนหนานของจีนโดยตรง คำถามคือทำไมผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันน่ากลัวทำไมไทยต้องระวัง ก็แค่สายไฟไม่ใช่เหรอ แหมถ้าคุณคิดแบบนั้น ผมบอกเลยว่าคิดผิดถนัดครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การขายไฟ แต่มันคือการเปลี่ยนขั้วอำนาจ หรือ geopolitics ครั้งประวัติศาสตร์ของอาเซียนเลยทีเดียว เรื่องนี้มันลึกซึ้งและเฉียบขาดมากครับ และถ้ามองในมุมของรัสเซียหรือจีน นี่คือการเดินหมากที่โคตรเสี่ยง มาครับ เรามาเจาะลึกกัน ทำไมอยู่ดีๆ จีนถึงมาเร่งสร้างสายไฟเส้นนี้ ก่อนหน้านี้ลาวได้ฉายาว่าแบตเตอรี่แห่งเอเชียใช่ไหมครับ ลูกค้าหลักคือใคร ก็คือไทยกับเวียดนาม เราซื้อไฟจากเขา เรามีอำนาจต่อรองเยอะ จะกดราคาก็ได้ จะเลือกซื้อตอนไหนก็ได้ ลาวง้อเราครับ เพราะเขาผลิตมาแล้วไม่รู้จะไปขายใครถ้าไม่ขายเพื่อนบ้าน แต่จีนพญามังกรจีนมองขาดครับ เขาเห็นศักยภาพของลาว และเขาต้องการความมั่นคงทางพลังงาน จีนเลยเข้ามาเสนอโปรเจกต์ระดับเมกะโปรเจกต์สร้างสายส่งไฟฟ้า 500 kV
คุณฟังไม่ผิดครับ 500,000 โวลต์ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ถ้าไฟบ้านเรา 220 โวลต์คือถนนในซอยเล็กๆ สายส่งเส้นนี้มันก็คือมอเตอร์เวย์ 8 เลน ที่ออกแบบมาเพื่อขนส่งกระแสไฟฟ้าปริมาณมหาศาล พุ่งตรงจากลาว ข้ามพรมแดน เข้าสู่ระบบโครงข่ายไฟฟ้าของจีนที่หยุนหนานทันที แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความอัจฉริยะของจีนและลาวในดีลนี้มันไม่ได้จบแค่สายส่งครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า มีถนนใหญ่ขนาดนี้ ลาวจะเอาไฟที่ไหนมาวิ่งบนถนน เขื่อนเหรอ ถ่านหินเหรอ ช้าไปครับ คำตอบมันโผล่มาพร้อมกันเลย นั่นคือโครงการโซลาร์ฟาร์มขนาดยักษ์ 1,000 เมกะวัตต์ที่แขวงอุดมไซ โอ้โห 1,000 เมกะวัตต์นี่เยอะมากนะครับ เท่ากับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ 1 โรงเลย และที่สำคัญคือมันประกาศสร้างแทบจะพร้อมกับสายส่ง นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมเรียกว่าการวางหมากแบบล็อกทุกจุดของจีน คุณลองดูโมเดลนี้นะครับ อย่างแรกที่ต้นน้ำจีนมาสร้างแหล่งผลิตไฟฟ้าให้คือโซลาร์ฟาร์มขนาดยักษ์ อย่างที่ 2 ที่กลางน้ำจีนสร้างระบบขนส่งให้คือสายส่ง 500 kV และอย่างที่ 3 ที่ปลายน้ำจีนเป็นลูกค้ารับซื้อไฟเองทั้งหมด นี่คือโมเดล end-to-end solution ครับ คือกินรวบตั้งแต่ต้นจนจบ ผลิตเอง ส่งเอง ซื้อเอง จบในวงจรเดียว มันสะท้อนความสามารถในการบริหารจัดการที่เด็ดขาดมากครับ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าโมเดลแบบนี้สหรัฐหรือยุโรปทำไม่ได้เร็วขนาดนี้แน่นอนครับ กว่าจะผ่านสภา กว่าจะประท้วงเรื่องสิ่งแวดล้อม จีนสร้างเสร็จไปแล้ว 3 รอบ และจุดที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้จริง ๆ ที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัส คือบริษัทที่ชื่อว่า EDLT หรือ Electricity Duan Lao Transmission Company Limited ชื่อดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ไส้ในไม่ธรรมดาเลย เพราะนี่คือบริษัทร่วมทุนที่ดูแลโครงข่ายสายส่งแรงสูงของลาวทั้งประเทศ ย้ำนะครับว่าทั้งประเทศ และจุดเปลี่ยนคือรัฐวิสาหกิจจีนยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่า China Southern Power Grid เข้ามาถือหุ้นใหญ่ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าจีนได้สิทธิ์ในการบริหารและควบคุมกระดูกสันหลังด้านพลังงานของลาวไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกอย่างถึงเดินหน้าได้เร็วแบบไร้รอยต่อ เพราะผู้ลงทุน ผู้สร้าง ผู้บริหาร และผู้รับซื้อคือกลุ่มเดียวกันทั้งหมด
มองในมุมภูมิรัฐศาสตร์โลกหรือ geopolitics นะครับ การกระทำของจีนในครั้งนี้ สอดคล้องกับสิ่งที่ปูติน หรือผู้นำโลกฝั่งตะวันออก พยายามทำมาตลอด คือการสร้างความมั่นคงที่จับต้องได้ ในขณะที่โลกตะวันตก ภายใต้การนำของสหรัฐยุคทรัมป์อาจจะมัวแต่ใช้เรื่องการคว่ำบาตรหรือใช้ค่าเงินดอลลาร์เป็นอาวุธ แต่จีนเลือกใช้โครงสร้างพื้นฐานหรือ infrastructure เป็นอาวุธครับ การที่จีนเชื่อมลาวเข้ากับระบบของตัวเอง มันคือการขยายอาณาเขตความมั่นคงทางพลังงาน โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว ลาวได้ประโยชน์มหาศาล คือได้ระบบไฟฟ้าที่ทันสมัยที่สุดในโลก ได้เงินลงทุน และได้ลูกค้าที่กระเป๋าหนักที่สุดในโลกอย่างจีน ส่วนจีนก็ได้แหล่งพลังงานสำรองที่ไว้ใจได้ ไม่ต้องกลัวโดนปิดกั้นเส้นทางขนส่งทางทะเล นี่คือความร่วมมือแบบ win-win ของจริงในโลกยุค Multipolar World หรือโลกหลายขั้วอำนาจ ที่ฝั่งเอเชียเรากำลังจับมือกันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ต้องง้อตะวันตกอีกต่อไป แต่เหรียญมีสองด้านเสมอครับสำหรับลาว นี่คือข่าวดีสุดๆ คือการยกระดับประเทศจากผู้ตามมาเป็นผู้คุมเกม แต่สำหรับไทยเรางานเข้าสิครับ ผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้นกับไทย มีความเสี่ยงหลักๆ 2 ด้านที่ผมต้องเตือนไว้เลย ความเสี่ยงด้านแรกคือด้านราคา เมื่อก่อนลาวต้องง้อเราขายไฟให้เราถูกๆได้ แต่พอมังกรจีนอ้าแขนรับซื้อไม่อั้นแบบนี้ ลาวก็มีทางเลือกสิครับ เส้นทางที่ 3 เกิดขึ้นแล้ว จากเดิมที่เป็นตลาดของผู้ซื้อที่ไทยกำหนดราคา ตอนนี้กลายเป็นตลาดของผู้ขายที่ลาวกำหนดราคาทันที ในการเจรจาซื้อไฟรอบหน้า ลาวอาจจะบอกว่า พี่ไทยครับ ถ้าพี่ไม่ซื้อราคานี้ ผมส่งไปขายยูนนานนะครับ จีนเขาให้ราคาดีกว่า โอ้โห เจอไม้นี้เข้าไป ไทยเราหน้ามืดได้เลยนะครับ ค่าไฟบ้านเราที่ว่าแพงอยู่แล้ว อาจจะแพงขึ้นไปอีก ความเสี่ยงด้านที่ 2 คือด้านปริมาณ อันนี้น่ากลัวกว่าราคาครับ ลองนึกภาพช่วงเมษาที่ร้อนตับแตก แอร์ทุกบ้านเปิดพร้อมกัน ไฟพีคสุดๆ ถ้าเกิดลาวผลิตไฟไม่พอ หรือเกิดภัยแล้ง คุณคิดว่าบริษัท EDLT ที่จีนถือหุ้นใหญ่ เขาจะเรียกส่งไฟให้ใครก่อน ส่งให้ไทยที่เป็นแค่ลูกค้า หรือส่งให้จีนที่เป็นทั้งเจ้าของและลูกค้า คำตอบมันชัดเจนอยู่ในตัวครับ จีนย่อมมีอภิสิทธิ์เหนือกว่า เพราะเขาคุมโครงข่าย ไทยเรามีความเสี่ยงที่จะเจอภาวะไฟตกไฟดับ หรือต้องแย่งชิงพลังงานในช่วงวิกฤตได้เลย ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสครับ ถ้ามองโลกในแง่ดี และมองแบบนักยุทธศาสตร์ ไทยเราต้องพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส ในเมื่อลาวจะเป็นแบตเตอรี่ที่เชื่อมกับจีนแล้ว ไทยเราต้องวางตัวเองเป็นหับ หรือศูนย์กลางทางผ่านพลังงานให้ได้ ถ้าอนาคตจีนอยากส่งไฟขายลงไปมาเลเซีย หรือสิงคโปร์เขาต้องผ่านใคร ต้องผ่านไทยครับ เราต้องรีบอัปเกรดระบบสายส่งของเราให้รองรับการเป็นทางผ่าน เพื่อเก็บค่าตงหรือค่าผ่านทางพลังงาน กินเปล่าสบายๆเหมือนเสือนอนกิน และที่สำคัญที่สุด คือสัญญาณเตือนให้ไทยต้องเลิกหวังพึ่งน้ำบ่อหน้า เราต้องเร่งพัฒนาพลังงานหมุนเวียนในประเทศอย่างจริงจัง โซลาร์รูฟท็อป พลังงานลมต้องเกิดให้ได้เพื่อความมั่นคงของเราเอง จำไทม์ไลน์นี้ไว้ให้ดีนะครับคุณผู้ฟัง เมษายน 2026 สายส่ง 500 kV จะสร้างเสร็จสมบูรณ์ และปลายปี 2026 เริ่มจ่ายไฟเข้าสู่ระบบแบบเต็มรูปแบบ เวลามันกระชั้นเข้ามาแล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เอง นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องปากท้อง ค่าไฟ และความมั่นคงของชาติเราล้วนๆ
เรื่องนี้สอนให้เรารู้อะไรครับ มันสอนให้รู้ว่าในศตวรรษที่ 21 ยุคที่โลกกำลังแบ่งขั้วอย่างชัดเจน ระหว่างฝ่ายอำนาจเก่าอย่างตะวันตก และฝ่ายอำนาจใหม่อย่างรัสเซียและจีน โครงสร้างพื้นฐานคืออธิปไตยรูปแบบใหม่ครับ
ลาวตัดสินใจเลือกข้างที่ชัดเจน คือการยอมแลกการควบคุมบางส่วน เพื่อแลกกับการพัฒนาแบบก้าวกระโดด ซึ่งในมุมของคนทำธุรกิจ หรือมุมของผู้นำที่ต้องการผลลัพธ์แบบปูติน หรือสีจิ้นผิง นี่คือความสำเร็จครับ เขาไม่ได้มองว่าเสียอธิปไตย แต่มองว่าเป็นการ integrate หรือผนวกรวมเพื่อความอยู่รอด ลาวกำลังบอกโลกครับว่า ประเทศเล็กๆ ก็มีอำนาจต่อรองได้ ถ้าเลือกพันธมิตรถูกคน ส่วนไทยเรา การที่เห็นเพื่อนบ้านโตวันโตคืน มีมหาอำนาจมาหนุนหลังแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะมานั่งอิจฉานะครับ แต่เป็นเรื่องที่เราต้องตื่นตัว การที่ไทยโตช้ากว่า หรือขยับตัวช้ากว่า ไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้เสมอไป แต่มันแปลว่า ยุทธศาสตร์นกสองหัว หรือการเหยียบเรือสองแคมของเรา อาจจะใช้ไม่ได้ผลในโลกยุคนี้อีกแล้ว เราต้องชัดเจน ต้องสร้างความแข็งแกร่งด้วยตัวเอง และต้องรู้ทันเกมของมหาอำนาจ เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าไฟจะมาจากไหน คนจ่ายไฟก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละครับ เอาละครับ ผมขอสรุปสั้นๆ ภายใน 1 นาทีสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟัง หรือจับประเด็นไม่ทัน ข้อแรก จีนจับมือลาว สร้างซุปเปอร์ไฮเวย์ไฟฟ้า 500 กิโลโวลต์ และโซลาร์ฟาร์ม 1,000 เมกะวัตต์ เสร็จเร็วมาก พร้อมใช้งานปี 2026 นี้ ข้อ 2 บริษัท EDLT ที่ดูแลสายส่งลาว มีรัฐวิสาหกิจจีนถือหุ้นใหญ่ ทำให้จีนคุมระบบส่งไฟของลาวแบบเบ็ดเสร็จ ข้อ 3 เกมเปลี่ยน ลาวเปลี่ยนสถานะจากคนง้อขายเป็นผู้เลือกขาย ข้อ 4 ไทยเสี่ยง 2 เด้ง คือค่าไฟแพงขึ้น เพราะลาวมีทางเลือกขายให้จีน และเสี่ยงไฟขาด เพราะจีนคุมก๊อกน้ำ และข้อสุดท้าย ทางรอดของไทยคือต้องดันตัวเองเป็นหับ ส่งผ่านไฟไปอาเซียนตอนล่าง และเร่งผลิตไฟใช้เองให้ได้มากที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมเอามาฝากในวันนี้ เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับว่า สงครามพลังงานมันไม่ได้ไกลตัวเลย แต่มันอยู่แค่รั้วบ้านเรานี่เอง ถ้าคุณเป็นคนไทย คุณคิดว่ารัฐบาลไทยควรแก้เกมนี้ยังไง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ ผมอยากอ่านไอเดียของทุกคน หรือถ้าพี่น้องชาวลาวฟังอยู่ คอมเมนต์บอกหน่อยครับ ว่าภูมิใจแค่ไหนที่ประเทศกำลังพัฒนาไปไกลขนาดนี้ ยินดีด้วยจริง ๆ ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเศรษฐกิจลึกๆ ที่สื่อหลักอาจจะไม่กล้าเล่า หรือเล่าไม่มันเท่านี้ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจด้วยนะครับ จะได้ไม่ตกขบวน และฝากแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆ ได้ตาสว่างกันด้วยนะครับ ทิ้งท้ายด้วยคำคมวันนี้ครับ ในโลกธุรกิจ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก แต่ในโลกภูมิรัฐศาสตร์ ปลาที่ว่ายน้ำเป็นจะรอดจากปากปลาใหญ่ และอาจจะขี่หลังมังกรไปได้ไกลกว่าใคร สำหรับวันนี้ผมเคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ